นขี่เข้ามาเรื่อยๆขี่มากขี่มากขี่มากโทษ
บ่รู้ว่าจะไปอยู่ไส
วันนี้ก็เอาอาหารไปส่งแล้วแบบมาอยู่กับเพื่อนไม่มีข้าวไม่น้ำดีก็เอาอาหารไปส่งอยู่ในในนี้แหละแถวไหนวะ
นนทัน
ถนนทันใช่ไหม
อืม
ที่โพสลงไปน่ะนั่นแหละเขาก็แบบว่าขอนามขออย่างนาทีหรือคือน้ำในเขาที่แต่เขาก็ ข้าวมาก็อย่างก็ใคร
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ก็เลยว่า เอฟ ซี มาแม่มาผ้าเบอร์บานสวนแม่หนองอันนี้อยู่อยู่อยู่แบบติดถนนใหญ่นะเนี่ย
ติดถนนเส้นหลักเลย
ไปมาง่ายเนาะแต่ใครอยากใครที่แบบว่าจะ ใครที่แบบว่าแบบว่าจะมาจริงเดี๋ยวให้ทีมงานพามาใช่แต่ว่าเวลามาเราเราขอตรวจสอบด้วยว่ามีใครชื่ออะไรบ้างเพราะว่าเราจะต้องแจ้งทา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 งหลวงว่าเรามีคนเป็นแบบนี้เรื่องความปลอดภัยเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
ไม่ว่าไม่ว่าศิลปะมาหมดส่วนนี้ ปัญหาเขาเป็นมิจฉาชีพมาบีบข้อ ปาดข้อยืนไหนหมายว่าบ้านหลังนี้เราก็จะรับอยู่แต่ว่าเราจะ
ปาดคอ
ถอนนะว่าบ้านนี้มีกี่คนชื่ออะไรเป็นใคร แล้วก็อยู่กี่วันจนกว่าสถานการณ์จะสงบแม่เนาะอืมทีเดียวนี่ศาสตร์ป่วยเนาะเห็นบอลนี่
ใช่ สารป่วยนอนก่อนเนี่ย นี่ปูสารนอนเล่นเดินหนาบ้าน
เราจะฟูรอไหม
ได้บ้านตั้งหากเนี่ย
บรรยากาศดีมากนะมันเป็นบ้านสวนทุกคน
เป็นบ้านสวน
คนข้างโรงเรียน
น้องใหม่กับมีไอ้
สามพันห้า
หมักสมมอกับมีบักขามป้อม
อันนี้รองรับ เอฟ ซี ที่มาจากศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ที่แบบว่าอยากมาแต่ว่าต้องติดต่อก่อนนะเพราะว่าเราจะจัดให้แบบเป็นห้องเป็นห้อง
หมักสมมอหมักสมมอนี่นี่นี่หมักสมมอ
อุ้ยหมักสมมอกกับมี่
หมักสมมอเป็นไว้เลยนี่อุ้ยเต็มเลยบิ๊กบิ๊ก
ระวังลื่นนะ
อุ้ยน่ะ โอ้
เออส้มมอเต็มเลยอ่ะ
หมักสมมอเต็มเลยดิ
ส้มมอเต็มเลย
หมักสมมอเต็มเลย
ใครทักติดต่อโทรหาพี่หนุ่มได้เลยหมายว่าครอบครัวหนึ่งมีสักสองสามคนมีเด็กเล็กมีอะไรอย่างเงี้ยเหมาะนะ
นี่นอนได้ไม่ต่ำกว่าห้าหกคนมันสามห้องนอนอ่ะ
ห้องหนึ่ง เออพามาดู
อุ้ยอยู่ได้หลายค่ะอยู่ได้เยอะเลย
อันนี้กลางวันก็อยู่กลางวันนี้กลางวันนี้ก็อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่
เป็นบ้านของแม่หน่องนะครับผมก็เป็นกระบอกเสียงไงเออแต่ว่าย้ำว่าใครจะมาต้องติดต่อหาพี่หนุ่มก่อนว่ารับเป็นครัวรับเป็นครัวละครัวละไม่รับแบบเยอะเพราะว่าเราไม่ใช่ เราไม่ใช่ศูนย์อพยพเราแบบว่าเรา
<laughs>
แบบว่าผู้ใดมากกรโทษกรกับในกรสินะเออ
อ่า
ที่พักพิงชั่วคราว
มันก็จะมีพระพิชั่วคราวมองอันเนี้ยกสิเคี้ยหายตัญญาแม่เนาะร่มรื่นแล่นเลน
ตัดเจ้าตัดหญ้าให้หมดนั่นแหละเพราะว่า
ในระหว่างที่รอสถานการณ์สงบเราก็จะจัดเตรียมสำหรับ เอฟ ซี เพราะสมมติเนี่ยเขากับหากินหาอยู่กับ เอฟ ซี พอเราแบบมีพอมีที่ที่พักเนาะพอดีแม่หน่องแกแบบว่าเป็นเจ้าแม่อสังหาเรามีห้อง
ใช่ กับกับพ่อมีนิดหน่อยจ้ะ
ใช่อันนี้เป็นอันนี้ไฟมันใส่แม่
ไปสิเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่างมาเช็ค
เออ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นห้อง
ห้องนอน
รองรับได้เลย เอฟ ซี มาเอไม่ใช่ เอฟ ซี คนที่ อยากมีที่พักนะครับผม
อ่า
คืออันเนี้ยบางที่มันเต็มสุดว่ามันเต็มแม่ไปเห็นมาแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้
ใช่ ใช่ เห็น
อุ้ยกล่องกันจริงๆไปไปมันโรงงานโรงงานเนาะ
เขาเบียดกันเนี่ยสิ ใช่ถ้าอยู่แบบนี้นี่อยู่ได้หลายคนถ้าตามที่เราไปเห็นเนาะเขาอยู่ติดกันเลยเนี่ย
อืม มาเลย เอฟ ซี หรือว่าอะไรติดต่อพี่หนุ่มโทรหาพี่หนุ่มนะถึงจะได้เข้ามานะ
อันนี้สามห้องนอนอันนี้ห้องนอนที่สอง
อืม อันนี้
อันนี้ก็นอนได้เลย อันนี้ก็เป็นห้อง
นี่ห้องน้ำ
ห้องห้องน้ำ
แล้วห้องนั้นก็ห้องน้ำอีกห้องนึงนะใช่ไหม
ห้องน้ำมีสองห้อง
แพทย์ประสาทก็คือเรื่องต่างแต่ว่า อันนี้ห้องน้ำใหญ่มากกว้างมากเลย
อ่ะก็
น้ำอะไรวะนี่
ไหล
ฟันเปิดมอง
ไม่ได้เปิด
เขาปิดวาล์วน้ำไว้เฉย
ปิดวาล์วน้ำไว้
อะไรอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเช็คความเรียบร้อยให้ทุกอย่างน้ำประปาไฟฟ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมาขี้นิ่งไงน้องตัดนิ่งตัดงานไง
อ่ะ
เจ้ามือแดงไปพรุ่งนี้มอง
แม่จะไป มื้อแม่เราสิไปครับคุณหมอปรมินกับวัดโน้ตนะคะแล้วก็ร้าน
อาหารการกินจัดเองเหรอคะ มีครัวให้ครับ
อาหารการกิน
เด็ก
เอฟ ซี ผมบอกว่าอย่างนี้ถ้ามีถ้ามีมา เอฟ ซี ผมจะมีครัวให้
อืม
แนวกินกับมีให้พร้อมแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีตลอดนะ
อืม
เบื้องต้นเรามีที่พักให้พัดลมปลอกที่นอนที่เราจะจัดการให้เมื่อไหร่
อืม
ที่นอนฟูกที่นอนอะไรมีให้หมดผ้าห่มผ้าห่มอะไรก็จะมีให้หมดแต่ว่า แต่ว่าในอย่างในพีเนี่ยถ้าอันนี้ เอฟ ซี เขาก็จะมี
นี่
อ่า
ครัวก็มี
เอฟ ซี แต่บอกว่าผมมีจัดแบบเนี้ยควรจะเอาน่ากินมาเป็นโรงครัวโรงไฮ food truck แล้วก็เป็นแบบอาหารลงตลอดเลย
อืม
โมตองห่วง
อืม แล้วก็ห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งแล้ว
ห้องน้ำห้องนี้เนาะ
มันไม่มีใครอยู่เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดให้เนาะ
โอ้ยดีมันมันยังดีแบบนี้เหมือนไม่มีใครได้ใช้งานเลย
ก็ก็ปรับปรุงแล้วก็ไม่มีใครอยู่เลยไง
เออ
มันก็ดีๆอยู่
ใช่ใช่ใช่
พอมีกันกันคนไหลยังนอนได้
เดี๋ยว ทำความสะอาดให้
ทำความสะอาดให้หน่อไม้กับพี่ให้แกงนะพี่น้อง หน่อไม้ก็มีให้แกงนะเนี่ย
สวนบ้านสวนสุด
บ้านสวนค่ะ ดูหน่อไม้มันขึ้นไหมได้ดูไหมยังครับยังไม่ได้ดูแต่ป้าฝนตกแบบนี้คือยังไงก็มี เตรียมอย่าลืมปิดประตูนะ
แล้วพี่น้อง
เอาบอก บอกสู้พี่น้องฟัง
ใครแบบว่า นี่แหละจุดประสงค์เราก็ไม่มีอะไรก็ ช่วยเหลือพี่น้องกันไปเพราะส่วนตัวแล้ววันนี้เรามีกลุ่มปิดนะครับก็เลยแวะมาแบบโทรหาแม่แม่บอกมาแน่แน่นี่แม่กับมาดึงตึงตั้งของมาเข้าเดียวว่าจะบอกว่าจะรู้โทรหากับ
ว่าจะลูกโทษหา
สายตรง แล้วจะพาไปอยู่ที่หนึ่งด้วย
บอก เอฟ ซี ว่ามีหนักกับผู้เบา
บอก
เออ
อืม
เอฟ ซี เรียกว่าผู้เบาไหนลูกไส้หลาผู้ใหญ่ที่นั่นมาสั่งกับวันรถเพิ่นเล็กใจสองคน
ว่า บอกนี่สองบาทขนาดที่ไกลแม่หนองน้องไม่ได้ไกลดอก
แม่น
เออ เอฟ ซี มีบ้างไงบ้างอ่ะ
คอมเมนต์ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ขอบคุณมากๆนะครับบอสบิ๊กแม่นอง
ใช่ เนี่ยดู
กว้างค่ะ
อุ้ยเปิดเปิดมากแล้วพัดลมซื้อมาเรียงไว้เลยนั่งเข้าไป
ไฟฟ้าพร้อมน้ำพร้อมอยู่นี่ฮะ
ไฟฟ้าพร้อมน้ำพร้อม
ไฟฟ้าประปาพร้อมทุกอย่าง
นี่เด้ซุ้มมันหมอลำมุ้ยหมองซ่อมนี่เด้ห้องไม่หมองซ่อมหรอวะ โตเกียวมิวสิคห้อง
เอาออกหัวไหน
ตุลาคมแหมตื่นเออตื่นแล้วก็ซ่อมอยู่นี่แต่ละนี่หมองอยู่
บ้านสวนแม่คนเด็กก็ไปสอบ
เออเนาะเออเลิศ
หกสิบไร่บุญ
เลิศเอียง
ไปอยู่หม่องไหนอยู่แบบ
เนาะ
บ้านบ้านกับพี่แม่จะเอา
โอ้ยหัวเราไปซ่อมที่หันหลังห้องบัน
ใช่ไปซ้อมอยู่ตรงนั้นใช่
สำนักงานหมอลำโตเกียวมิวสิกชั่วคราว
มันมันก็ต้องมีแบบว่าเออ
ว่าโตเกียวมิวสิกฮันแล้วไง
ไปตรงนั้นเลย
อพยพดิ
อพยพเหมือนกัน
แม่ ไปเลย
ข้าวนะเขานำซ้ำปากกับดูแลพี่น้องกับดูแลซ้ำดูแลกันแบบพี่น้องแต่ว่าหมองพักหมองพี่มีอยู่บาง คนอ่ะมีแต่รถคารถมากแต่บ่มีหม่องไปเศร้าเรื่องสวัสดิ์วิทยาพี่น้องขอนแก่น
อ่าเนี่ย
ย่านย่านระเบิดย่านกระสุนย่านยังมาเป็นตัวทีละ
อืม อืม
ย่านลูกปืนกระสุนโล่งบ้านหนีมาก
ยุนี่ก็ถือ
หอบเขาหอบของปิดล่างปิดอย่างมาแม่
ยุนี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่ปลอดภัยเพราะว่าดูในจังหวัดเก้าจังหวัดที่ขึ้นคือไกลสุดแล้ว
ไกลสุดแล้วแม่
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่
ไกลสุดแล้ว
คิดว่าเจ้าของอยู่แบบกลัวเนาะสามารถที่จะมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้
ได้ได้
ก็คือเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วคนไทยไม่ทิ้งกันไม่อย่างกับเบิ้งกัน
อืม
พี่น้องก็ต้องห่วง
สองห้องสามสามห้อง
สามห้องนอน
อยู่นี่มีสามห้องเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอีก
เดี๋ยวจะพาไปดูอีก
อีกที่หนึ่งอันนั้นอยู่ฝั่งทางไป
ค่ะ อันนั้นติดถนนเส้นหลักเลยแถวท่าพระ
เส้นมิตรภาพเนาะ
อันนั้นจะเป็นสามชั้นครึ่ง
แต่พูดอยู่นี่คืออำเภอเมืองหมดเนี่ยไม่ใช่อำเภออื่นเนี่ยอำเภอเมืองเบอร์พี่น้อง
ใช่ อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองขอนแก่นทักแชท
ถ้าคนมักบ้านสวนก็คือหมองหนีเด้อพี่น้อง
อันนั้นเนี่ยอันนั้นเป็น
อันนั้นไม่เป็นตึกเลยค่ะอ่าเป็นอาคารพาณิชย์
พาณิชย์เนาะอาคารพาณิชย์เนาะ อืม
พุทธคันเป็นผู้เฒ่านะจะมาแบบนี้เพิ่นเด็ก เนาะ
อืม
เฮ็ดสวนเฮ็ดแท่นเฮ็ดนี่
ไหนมาขออนุญาตโชว์ นี่นะครับ บรรยากาศดีเดี๋ยวจะตัดหญ้าไว้รองรับเดี๋ยวตัดหญ้าไว้ให้อืม เมื่อกี้ป้าโทรไปเบอร์แต่ติดอย่าง ใจดีทั้งแม่ทั้งลูกว่าสั่น เดี๋ยวมือแล้วก็สิไปศรีสะเกษอีก
พรุ่งนี้เจอแม่ทองกับคุณหมอกรวินกับบอสโนตที่ศรีสะเกษ
หรือไปใส่บุรีรัมย์บ่ เออ อืม
แต่ไม่แน่ว่าจะไปที่จุดพิกัดไหนบ้างเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ
อืม
แล้วก็มีน้องปานไก่หมุนละมุนลิ้นจะเอาไก่หมุนไปสามร้อยชุดแล้วก็บอสโนตก็น่าจะเป็นคันรถหกล้อเลยค่ะ
สวัสดีคุณแพรรี่ไพบันด้วยนะคะเข้ามารับชม มาเด้อนี่เด้อมีสามของนอนเด้อเดี๋ยวจะทำความสะอาดไปให้มือมือจะตัดหญ้า ตัดหญ้าไปแล้วก็หญ้าเขามากอะไรขนมบ้าอะไรกับหญ้าเขามาหลุด อยู่ในอยู่ในระหว่างที่แบบว่ารอเหตุการณ์สงบเนาะเพื่อความปลอดภัยมีลูกเล็กเด็กแดงมีผู้เฒ่าผู้แก่กลับมาเลยอืม
ใช่ค่ะ อยู่ได้เลย
อุ้ยสบายพี่น้องแต่ข่อยอยากอยู่นี่
นำไฟบอก
ต้นไม้รับ
เมืองไม้ยังสิมาผ่านโตเกียวมาสอบอยู่
<laughs>
ไปบ้านสวนแม่น้องคุณซ่อม
อืม โอเคนะครับที่ที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกดูอีกที่หนึ่งนะแม่เนาะ
ใช่ใช่มามามาบอกเพื่อนเพื่อนอันนี้อีกแล้วนี่สาววันนี่นี่นี่
ไหน
หมากส่งหมอพี่น้อง เนี่ยมีพูดอะเต็มต้นเลยพูดอะใครเพื่อนเมืองเนี่ยพูดอะหมากส้มหมอพี่น้องพูดอะ
กินฟรีไหมนี่ส้มมอ
หมากส้ม <laughs> พี่เห็นไหมดงปากคักแล้วนี่ส้มหมอ
ที่ใส่ละโอ้นี่เด็กบักสมมอพี่น้อง
นี่นี่
ใครมาอยู่ที่นี่นะครับมีบักส้มมอกินด้วยในระหว่างที่แบบว่ารอเหตุการณ์ชายแดนสงบนะครับ
นี่นี่นี่เอาดิหมากส้มหมอนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เก็บได้เลยนะคะเนี่ยพูดอะ หมากส้มมอ
แม่มาโชว์แม่มาโชว์กันหน่อยส้มมัว
มาโชว์มาโชว์หมากส้มมอ หมากส้มมอ มันท่านได้แก่แล้วพี่น้องแต่ว่าต้นนี้แซ่บแซ่บได้นี่
กินฟรี
กินฟรี มันอยู่นี่คือของกินได้หมดเลยมะนาวคุณบักนาวก็เต็มต้นไปเท่าบักนาวให้เพิ่นบักนั่น
ดิด ใส่
อันไหนบักนาวเต็ม
คือบักเขียบกับพี่ตัวนั้นนะ
บักนาวเต็มบักเกียบแบบนี้
บักเขียบบ้านสุก
นั่นน่ะบักนาวเห็นว่านั่น
มีทุกอย่างเลย
นู่นน่ะบักนาวเต็มต้นเลยเก็บกินได้เลย
มามามา
บักเขียบก็เก็บบักนี่ก็เก็บ
ยินดีต้อนรับนะครับแต่ว่าถ้าถ้าใครมารบถ้าใครมาก็จะอาจจะมีเจ้าหน้าที่ของทางหลวงแบบว่า ทางรัฐมาแบบมาดูแบบมาสอดมาสอดเบิ้งกับสิบอกเบิ้งเบิ้งความปลอดภัยเหรอพี่น้อง
บักนี่กับนี้นะจ๊ะ
ฮะ ตรวจสอบเออสอดเบิ้งปะนะ
บักนี่กับนี้บอกเพื่อนนะบักนี่ก็กินได้
มามีก็มีมาแม่ปะ
ไป